โดนครับนี่ ได้แล้วครับหนึ่งตัว ดูครับดู นี่ นี่มาลุ้นกันดูนะครับ เจอแล้ว อุ๊ย อุ๊ย กระโดดครับกระโดด ไปครับ ก็ ทำมาหากินอยู่ข้างๆบ้านนี่นะครับ ส่วนที่ว่าผมจะไปก็ ไปหา ตัวจิ้งหรีดนะครับที่ว่าร้อง เสียงแหลมๆ อยู่ทั่วๆป่านะครับตอนนี้ก็ เดินไปหาแนวเสียงก่อน ไปครับเดี๋ยวเราไปดูกัน ถึงสถานที่ที่ว่า เสียงที่ร้องอยู่ตรงไหน ไปครับเดี๋ยวเราไปดูกัน ครับ นี่ เจ้าหมูนะครับนำทีม ไม่รู้ว่าจะได้หรือเปล่า โอ้ไปไวมาก ไม่รู้ว่าจะได้หรือเปล่ากลุ่มเอาครับ อุ้ย เจอแล้วครับ มาครับมาเริ่มกันเลย อยู่ตรงนี้เองครับ ด้านหลังผมนี่ครับ โอ้ไปเร็วมาก นะครับไปหาแนวใหม่ โดนครับนี่ ได้แล้วครับหนึ่งตัว ทันครับตัวนี้ นี่นะครับ นี่เลย ตัวแรกครับ แต่ตัวไม่โต ไปครับ ได้แล้วครับหนึ่งตัว ไปกันต่อ ผิดครับ เจอแล้วครับไม่รู้ว่าจะได้หรือเปล่า สุ่มครับ อยู่ครับอยู่ นี่ โดนแล้วครับ ตัวที่สอง เจอเลย นี่นะครับ นั่นก็ฟาวนี่นะครับ ตัวที่สอง ไปครับไปต่อ เจอตัวแล้วครับ สุ่มนะครับ ไม่รู้ว่าจะได้หรือเปล่า มาครับมาดูกันเอาอยู่นะครับ แจ๋วเลย นึกว่าฟาวนะครับ จับขาได้แล้วนี่ นี่นะครับ ตัวที่สามได้อยู่ นี่ครับ อันนี้เป็นตัวผู้ โอเคครับไปต่อ นี่มาลุ้นกันครับ จะฟาวหรือเปล่า โอ้ไม่ทันอีกแล้วครับอยู่ลึกมากเลย ตานี้ ไปครับ ไปดูต่อ ลองงัดดูนะครับ จะอยู่หรือเปล่า โอ้อยู่นะครับ ถือว่าฟุกเลย นู่นครับ ตัวอยู่จุดนู้นเลย ครับนี่มาแล้วครับ ฟุกครับ โอ้โห ครับนี่ เห็นไหมครับนู่นเลย ถือว่าฟุกอยู่ นี่ครับ ทำเสียม ปิดปากรูแล้วครับ ครับ ตอนนี้ก็คุยแล้วกัน ครับนี่ คุยปากรูเลย เดี๋ยวนะครับ เจอแล้ว อุ๊ย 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 กระโดดครับกระโดด นี่ โอเคจับได้แล้ว ไปครับ โอ้ ถือว่า สุ่มนะครับได้อยู่ ไปครับไปต่อ แจ๋วเลย อยู่ไหม อยู่ครับอยู่ อยู่ครับ โอ้ย ไปไหนแล้วครับเร็วมาก อยู่ไม่เอ่ย ลุ้นกันครับ โอ้ยพลาดเร็วมาก ไปครับไปต่อ เจอต้นไม้แล้ว อยู่ครับ นี่ อยู่ แต่ไม่รู้ว่า ลักษณะจะเป็นยังไง อุ้ยจ้ะ ได้แต่ขา โอ้ไม่อยู่นะครับ เข้าไปหา อดอีกแล้วครับ ไปครับไปต่อ มา ดูกัน อยู่ครับตัวนี้ เมื่อกี้พลาดตัวนี้อยู่ ได้แล้วครับ ไปครับ ดูกันต่อ อยู่ไม่อยู่อยู่ครับ แม่นอยู่ ตอนนี้ไม่พลาด มาแล้วครับ จับตัวได้แล้ว นี่เลยครับ โอ้โห นึกว่าพลาด ไปต่อครับ สุ่มครับ ฟุกเลยนี่ เห็นขาไหมครับ นี่เลยครับ สุ่ม แจ๋วเลย ตัวนี้ โอเค ขาก่อนครับ ขยับกล้อง โอ้ย ทุลักทุเลหน่อยครับ โอเคครับ ไปดูกันต่อ อยู่ครับ นี่เลย ชมวยอยู่ครับ ช่วงแรกๆ ไม่ค่อยได้เรื่องเลย โอ้ ได้แล้ว ไปกันต่อครับ ผมก็หามาประมาณรวมๆเป็นชั่วโมงได้ สิ่งที่ได้มานะครับ นี่ จิ้งหรีดนะครับ มานะครับ เดี๋ยวผมจะเอาออกให้ดู กรีดกันเลยดีกว่า ออกง่ายๆครับ นี่นะครับ ก็ไปหามาทุลักทุเลหน่อย ได้มั่งไม่ได้มั่งครับ พอได้อยู่นะครับ นี่เลย ที่หามาเป็นชั่วโมงครับ โอเคครับ นี่กลางวันผมก็เจอรูไว้เยอะ กลางคืนผมก็ได้เท่านี้ โอเคครับ เดี๋ยวยังไงก็ไปเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปเลย ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ เจอกันใหม่ในคลิปต่อไปเลย นี่นะครับ ผลงานของผมที่ได้มานะครับ ก็ได้อยู่พอมื้อนะครับ